มาม่าทอดกรอบอร่อยๆมาแล้วจ้า สูตรนี้ทอดแล้วกรอบได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ ผิวด้านนอกกรอบส่วนด้านในจะนุ่มๆ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันนี้ป้าใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากตลาดสดแถวบ้านเป็นแบบที่ไม่มีเครื่องปรุงมาด้วย สาเหตุที่เลือกใช้เขาไม่ได้จ้างนะ แต่ว่ามันถูกดี แพ็คนี้เนี่ยแถวบ้านป้าเขาขายอยู่ที่ 65 บาท มี 21 ก้อน ถ้าหายี่ห้อนี้ไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้จ้า เริ่มต้นวิธีการทำก็เบสิกทั่วไปเลยค่ะ ต้มน้ำเสร็จแล้วนำเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 4 ก้อนลงไปต้มจนกระทั่งเส้นนิ่ม เมื่อนิ่มแล้วก็ตักขึ้น นำเส้นที่ได้พักทิ้งไว้ให้หายร้อนก่อนนะ เมื่อหายร้อนแล้วก็เทลงไปในชามผสม เติมแป้งทอดกรอบลงไป 100 กรัม หรือเศษ 3/4 ถ้วยตวง ป้าใช้แป้งทอดกรอบของ UFM นะคะ แครอทสับเป็นชิ้นเล็กๆ 30 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสไก่ 6 กรัม หรือ 1 ช้อนชากับอีกเศษ 1/4 ช้อนชา เนื้อไก่สับหรือเนื้อไก่บด 150 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง ไข่ไก่ 1 ฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 ถ้าไม่มีใช้เบอร์อะไรก็ได้ น้ำสะอาด 80 ml ถ้าทำครั้งแรกอาจจะใส่สัก 50 ml ก่อนก็ได้ค่ะ เอาไว้ถ้ามันแห้งไปค่อยเติมเพิ่ม ขยำ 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 ผสมคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตอนขยำเนี่ยก็บี้บี้ให้ตัวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันสั้นลงได้เลยนะคะ ใครจะใช้วิธีหักเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนแล้วค่อยนำไปต้มก็ได้นะ แต่อย่าหักให้มันสั้นมากนะ ไม่อย่างนั้นตอนเอาไปเสียบไม้เดี๋ยวจะเสียบยาก เมื่อผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะได้ส่วนผสมหน้าตาประมาณนี้ออกมา ใครทำแล้วมันดูแห้งเกินไปนะคะ เติมน้ำสะอาดเพิ่มได้ทีละน้อย ใครทำแล้วแฉะเกินไปเติมแป้งทอดกรอบเพิ่มได้ เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามือไปชุบน้ำสะอาดก่อน นำไม้ไอติมเลือกใช้แบบฟู้ดเกรดนะคะมา แล้วก็แบ่งส่วนผสมของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกมาเป็นก้อน ก้อนหนึ่งหนักประมาณ 20-22 กรัม ใช้มือบีบบีบเส้นจัดแต่งทรงแล้วก็ให้เส้นเกาะกับไม้ จากนั้นนำไปเคลือบด้วยเกล็ดขนมปัง เคลือบแค่ที่ผิวพอ กดกดกดให้ตัวเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบนลงนะคะ จะได้ทอดง่ายๆ เกล็ดขนมปังนี่ป้าซื้อมาจากแมคโครนะ 1 สูตรป้าทำออกมาได้ทั้งหมด 35 ไม้ ถ้าจะวางเรียงซ้อนทับกันแบบนี้แต่ละชั้นป้าจะปูรองด้วยถุงแกงให้แยกออกจากกันนะคะ จะได้หยิบออกมาง่ายๆ มาดูวิธีการทอดนะคะ เบสิกทั่วไปเลย นำน้ำมันพืชใส่กระทะแล้วตั้งไฟให้ร้อน ป้าใช้เป็นน้ำมันปาล์ม เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะ ก็นำมาม่าที่เสียบไม้ลงไปทอด ทอดด้วยไฟกลางๆ ทอดทอดไปรอจนกระทั่งฝั่งที่อยู่ในน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็พลิกกลับด้าน เมื่อพลิกกลับด้านแล้วก็ทอดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งสีสวยกรอบดีทั้งสองด้าน จากนั้นตักขึ้น สะบัดสะบัดให้สะเด็ดน้ำมัน พักผึ่งบนตะแกรง ทอดเสร็จแล้วกินเปล่าๆได้เลยนะคะ หรือว่าจะจิ้มกับพวกน้ำจิ้มลูกชิ้นทอด หรือจะโรยพวกผงปรุงรสรสต่างๆก็ได้นะคะ อันนี้ป้าซื้อมาจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แถวบ้านนะ ถุงนี้ 450 กรัม 100 บาท แมคโครก็มีขายค่ะ เป็นคนละยี่ห้อแต่ว่าใช้ได้เหมือนกัน นำผงปรุงรสมาโรยลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วจ้า น่ากินเนาะ ป้าคะ หนูไม่มีผงปรุงรสชีส ไม่อยากซื้อด้วย ถ้าเกิดว่าไม่มีหรือไม่อยากซื้อ จะบอกว่าราดแค่ซอสมะเขือเทศเปล่าๆก็อร่อยค่ะ หรือถ้าใครมีพวกมายองเนส ซอสพริก หรือมัสตาร์ดจะใส่เพิ่มด้วยก็ได้นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดมาเราไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรจะอยู่ที่ 74 บาท 50 สตางค์ ยังไม่รวมพวกผงโรยแล้วก็ซอสต่างๆนะจ๊ะ 1 สูตรถ้าทำได้ 35 ไม้เท่ากับป้า ต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้จะอยู่ที่ 2 บาท 13 สตางค์ ยังไม่รวมซอสและผงโรย ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเน้นขายง่ายขายออกไวก็ขายไม้ละ 5 บาทก็ได้ค่ะ แต่ว่ากำไรเนี่ยค่อนข้างน้อย ยิ่งถ้าใครเจอค่าที่แพงๆแล้วด้วย ดังนั้นไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะคะ ในเรื่องของราคาขายเนี่ยแนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบให้ดีนะ บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยค่ะ อาจจะขายไม้ละ 7 3 ไม้ 20 อะไรแบบนี้ก็ได้ จะได้กำไรขึ้นมาหน่อยเนาะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหนื่อยฟรี ป้าหนึ่งถ้าหนูอยากทำขายเสียบไม้เตรียมไว้ล่วงหน้าได้ไหม ได้นะคะ อันนี้ป้าทำไว้เมื่อคืนนะ แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยด้วย ถ้าวางเรียงซ้อนทับกันแต่ละชั้นเนี่ยป้าก็จะใช้ถุงแกงคั่นไว้ค่ะ มันจะได้หยิบขึ้นมาง่ายๆ ก่อนใช้ก็เอาออกมาจากตู้เย็นตั้งทิ้งไว้ให้หายเย็นซะหน่อยนะคะ แล้วก็นำไปทอดตามปกติได้เลยจ้า เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า